สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราทุกคนเลยนะครับ ก็คือเรื่องความรอบรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากเอกสาร The Solid Facts Health Literacy ของ WHO ที่ทางสมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทยเรียบเรียงไว้นะครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญก็เพราะว่ายุคนี้เนี่ยข้อมูลสุขภาพมันเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งจริง ทั้งแบบว่าไม่จริงก็เยอะ แล้วระบบสุขภาพเองก็ดูจะซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย ทีนี้คำว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ มันไม่ใช่แค่ว่าอ่านออกเขียนได้เท่านั้นนะครับ แต่คือชุดทักษะเลยนะ ตั้งแต่การเข้าถึงข้อมูลสุขภาพที่เราต้องการ การทำความเข้าใจข้อมูลนั้นๆ แล้วก็ต้องประเมินได้ด้วยว่ามันน่าเชื่อถือแค่ไหน และสุดท้ายคือการนำไปใช้ตัดสินใจเรื่องสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเอง ป้องกันโรค หรือว่าส่งเสริมสุขภาพ
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ ความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นปัจจัยกำหนดสุขภาพที่สำคัญมากเลยนะ คือไม่แพ้ปัจจัยที่เราคุ้นๆกันอย่างเช่น อายุรายได้ การศึกษาหรือว่าเชื้อชาติเลย มีข้อมูลชัดเจนเลยนะคะ ว่าการที่เราขาดทักษะด้านนี้ไปเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสุขภาพเราโดยตรงเลยแล้วก็ยังเหมือนกับว่าจะทำนายสถานะสุขภาพในอนาคตของเราได้ด้วยนะคะ
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญมากจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพของคนเรามันไม่เพียงพอ มันจะส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมออกมายังไงได้บ้างครับ
กระทบหลายด้านเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คือถ้าเราเข้าไม่ถึงข้อมูลหรือว่าไม่เข้าใจข้อมูลสุขภาพเนี่ย ทางเลือกในการดูแลสุขภาพของเราก็จะน้อยลงไปนะคะ อาจจะเสี่ยงไปมีพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้สุขภาพโดยรวมแย่ลง ความสามารถในการจัดการโรคประจำตัวหรือที่เราเรียกว่า self management นะคะ ที่หมายถึงความสามารถของผู้ป่วยในการดูแลอาการตัวเอง ปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันต่างๆ อันนี้ก็จะน้อยลงไปด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะต้องพึ่งพาโรงพยาบาลบ่อยขึ้น แล้วสุดท้ายแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ทั้งส่วนตัวทั้งของประเทศก็สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ เป็นเงาตามตัวเลย
ฟังดูมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้ส่วนบุคคลอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ คือสังคมสมัยใหม่เนี่ยมันซับซ้อนขึ้นเยอะเลย ในตลาดก็มีทั้งสินค้าบริการหรือข้อมูลที่มีทั้งส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็บั่นทอนสุขภาพเราก็มี ระบบบริการสุขภาพเองก็มีขั้นตอนรายละเอียดเยอะแยะไปหมด ขนาดคนที่การศึกษาสูงๆนะคะ บางทียังตัดสินใจเรื่องสุขภาพยากเลย การศึกษาในระบบแบบเดิมๆ ก็อาจจะยังไม่พอที่จะสร้างทักษะให้คนเราประเมินข้อมูล ที่มันหลากหลายแล้วก็บางทีก็ขัดแย้งกันเองได้ดีที่สุด ความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยมันเลยแยกไม่ออกจากปัจจัยสังคมอื่น ๆ เลยค่ะ ทั้งเรื่องการศึกษารายได้วัฒนธรรม หรือว่านโยบายต่างๆ
ผมเห็นว่ามีการสำรวจใหญ่ในยุโรปด้วยใช่ไหมครับ เรื่องนี้น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะ เขาประเมินเรื่องนี้กันยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ มีการสำรวจในยุโรปที่ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วเขาก็ใช้วิธีประเมินที่ละเอียดเหมือนกันนะคะ คือเขาจะดูทักษะในหลาย ๆ มิติเลย ตั้งแต่การหาข้อมูล การทำความเข้าใจ ไปจนถึงการเอาไปประยุกต์ใช้จริง ๆ ในสถานการณ์ต่าง ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตอนไปหาหมอ การป้องกันโรค หรือว่าการดูแลสุขภาพโดยทั่วไป ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าตกใจมากค่ะ พบว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ หรือประมาณ 47%ของประชากรยุโรปที่สำรวจเนี่ย มีความรอบรู้ด้านสุขภาพในระดับที่จำกัด คืออยู่ในกลุ่มที่ไม่เพียงพอหรือแค่พอมีปัญหาเท่านั้นเอง
เกือบครึ่งหนึ่ง
โอ้โห เยอะมากนะครับนั่น
ใช่ค่ะ เยอะมาก แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือ กลุ่มที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพจำกัดเนี่ย มักจะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ที่มีสถานะทางสังคมเปราะบางอยู่แล้ว เช่น กลุ่มคนที่มีการศึกษาน้อย รายได้น้อย ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังอยู่แล้ว หรือแม้แต่กลุ่มผู้อพยพ หรือชนกลุ่มน้อยต่างๆ อันนี้มันชี้ให้เห็นชัดเลยนะครับว่า ปัญหาความรอบรู้ด้านสุขภาพต่ำเนี่ย มันไปซ้ำเติมปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่มีอยู่เดิม ให้มันยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปอีก ประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำนี้น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ แล้วมันไปเชื่อมโยงกับพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs ที่เป็นปัญหาสุขภาพหลักๆ ของโลกตอนนี้ อย่างโรคหัวใจ มะเร็ง เบาหวานพวกนี้ได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ เชื่อมโยงกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าการจัดการโรค NCD ให้ได้ผลดีเนี่ยมันต้องอาศัยการดูแลตัวเอง หรือ self management ของผู้ป่วยเป็นหัวใจสำคัญเลย ซึ่งทักษะความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยแหละค่ะคือแกนหลักเลย มีข้อมูลชัดเจนนะคะว่ากลุ่มคนที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพต่ำเนี่ยจะมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ เช่น เรื่องการกิน การออกกำลังกาย หรือว่าการใช้ยาได้น้อยกว่ากลุ่มอื่น ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อการควบคุมโรค แล้วก็การป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ โดยตรงเลยค่ะ
ผลกระทบมันเลยไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับบุคคลแล้วใช่ไหมครับ มันลามไปถึงระดับเศรษฐกิจของประเทศด้วย
ประเมินว่าอาจจะสูงถึง 3-5%ของงบประมาณสาธารณสุขทั้งหมดเลยทีเดียว ส่วนในสหรัฐอเมริกา ตัวเลขอาจจะพุ่งไปถึงระดับหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปีเลยค่ะ ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมากๆ
โห พอเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้ว เราพอจะมีแนวทางแก้ไขหรือเราควรจะทำอะไรกับเรื่องนี้กันบ้างครับ
ค่ะ การแก้ปัญหานี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ต้องมองเป็นการลงทุนระดับชาติเลย แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฝั่งสาธารณสุขอย่างเดียว แต่ต้องรวมถึงภาคการศึกษา สื่อมวลชน ภาคประชาสังคม แล้วก็เอกชนด้วย แนวทางหลักๆ เลยก็คือต้องเน้นสร้างความเข้าใจพื้นฐานเรื่องสุขภาพให้กับประชาชนตั้งแต่เนิ่นๆ เลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้การสื่อสารที่มันเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนเหมาะกับคนแต่ละกลุ่ม อย่างเช่นโรงพยาบาลก็อาจจะต้องปรับปรุงเอกสารข้อมูลโรคต่างๆ ให้อ่านง่ายขึ้น หรือสื่อมวลชนก็ช่วยกันกลั่นกรอง แล้วก็นำเสนอข้อมูลสุขภาพที่มันถูกต้อง แล้วก็ไม่สร้างความสับสนให้กับคนอ่านคนฟัง และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ ต้องมีการลงทุนในการวัดผลแล้วก็ทำวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะพัฒนากลยุทธ์ในการยกระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพให้มันได้ผลจริง ๆ ค่ะ
ครับ ครับผมลองสรุปสั้นๆ ก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยมันเปรียบเสมือนเครื่องมือสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยเสริมพลังให้เราแต่ละคน สามารถนำทางในโลกข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพที่มันท่วมท้นมากๆในปัจจุบัน แล้วก็ช่วยให้เราตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพของตัวเองได้
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นทักษะที่สำคัญมากจริง ๆ ในศตวรรษที่ 21 เพื่อการมีสุขภาพที่ดีเลย แล้วก็มีประเด็นที่อยากจะชวนให้คิดต่อนิดนึงนะคะ คือในเมื่อความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยมันเป็นทักษะที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ไปตลอดชีวิตเลย แถมมันยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมรอบตัวเราด้วย คำถามก็คือว่า สังคมของเราเนี่ยจะช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อความรอบรู้ด้านสุขภาพขึ้นมาได้ยังไง เราจะออกแบบระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรงเรียน สื่อหรือแม้แต่ในชุมชนของเราเอง ให้มันเอื้อต่อการเข้าถึงเข้าใจประเมิน แล้วก็ใช้ข้อมูลสุขภาพได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนจริง ๆ ได้ยังไง เพื่อที่จะทำให้เรื่องสุขภาพดีเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ไม่ว่าใครก็เข้าถึงได้จริง ๆ โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยค่ะ